โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่ม เรากำลังจะไปวิ่งงาน เอ ที เอ็ม ที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้อยู่ฉะเชิงเทรา ก็เนื่องจากว่าปล่อยตัวตอนตีสอง เราก็นอนไม่หลับ ก็เลยว่า <laughs> จะเดินทางไปเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ไปว่ากัน ที่กรุงเทพนะฮะ ว่าจะ ยังไง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศงานวิ่งกัน โอเค ตอนนี้เติมน้ำมันก่อนแล้วก็เดินทางครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ เรากำลังเดินจากที่จอดรถตรงสวนสราญรมย์ จะไปขึ้น shuttle bus ตรงสนามหลวงนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เส้นชัยนะฮะ ดูบรรยากาศตอนนี้ เงียบเหงาอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่จุดปล่อยตัว เอ็ม บี เค นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่ง สี่สิบสอง กิโล กลับมาที่นี่ โอเค แล้วเราเป็นไงผู้ติดตาม
ดีดีอากาศดี
<laughs> อากาศดี โอเค ไป shuttle bus กัน และนี่คือ วัดพระแก้วนะครับ พาทัวร์วัดพระแก้วตอนกลางคืน ซึ่งตอนนี้แสงสวยมาก แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะฮะ นี่ศาลหลักเมือง โอเค เราน่าจะเจอ shuttle bus ที่จะไปจุดปล่อยตัว เอ็ม บี เค นะครับ จะอยู่ฝั่งธรรมศาสตร์นะฮะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันว่าใช่ไหม นี่ครับ ถึงแล้วจุดที่ เป็นรถที่จะพาเราไปจุดปล่อยตัวที่ เอ็ม บี เค นะครับ นี่ตอนนี้อยู่บน shuttle bus แล้ว <laughs> กำลังเดินทางไปจุดปล่อยตัวนะครับ เราลงจาก shuttle bus มาถึง เอ็ม บี เค แล้วนะครับ จะไปจุดปล่อยตัว ตรงนู้นน่าจะสนามศุภ ไป ไปดูกัน บล็อก F นี่คือบรรยากาศบล็อก F บล็อกสุดท้ายนะครับ ท้ายขบวน <laughs> ไปครับเข้าบล็อกกัน
แต่ถ้าวิ่งถ้าวิ่งอ่าแบบพวกผม
อันนี้ยังไม่ปล่อยตัวนะฮะเนี่ยรวมบล็อกเฉยๆจะกดตรงไหนดี
เออ
โอเคเริ่มจะได้วิ่งสักนิดนึง ไปกัน ได้เป็นแบบ
ฮะ กดกดแล้วใช่ไหม
ได้แล้วมั้ง กดเลยก็ได้
ครับ
โอเค
เดินไปก่อนครับกดละ เดินเร็วเดินเร็ว
เดินเร็วเป็นการปล่อยตัวที่นานมาก ยี่สิบนาทีได้
ดื่มด่ำกับธรรมชาติดื่มด่ำกับงาน
ไปเราจะได้วิ่งกันสักทีนะฮะตอนนี้ <laughs>
โอ้ฝั่ง ไปวิ่ง
ในที่สุดก็มาถึง เวทีปล่อยตัว
อย่างนี้เหรอ
ใช่
แถวข้างล่างเป็นยังไงบ้างถ้าสบายดียกมือหน่อยจ้า
จุดปล่อยตัวอยู่นี่เรากว่าจะมาถึง ยี่สิบนาที
เกินมาสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
สบายดีไหม
นี่นะทีมจิตรดาจิตรดา
สุดยอดครับ
ผู้ว่าผู้ว่า
ว่า
ถูกต้องแล้วนะครับ
นี่บรรยากาศถนนหน้าห้างมาบุญครองนะฮะ <laughs> ไม่มีรถสักคัน มีแต่นักวิ่งเต็มถนนเลย จุดไฮไลท์ของกรุงเทพนะตรงนี้
เอาน้ำไหม เอาน้ำว่าหรือไปก่อนไปก่อนก็ได้
โอเคครับตอนนี้ เราก็วิ่ง ผ่านหน้าสวนลุมนะฮะ บรรยากาศคนยัง แน่นหนาตลอดเส้นทาง นะฮะหลังจากแวะเข้าห้องน้ำกิโลเมตรที่แปด นี่ก็
ไป
ไปอัดยาวๆ
กวด ไป
กำลังงาน ผมอยู่สยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะ
กลับมาอีกอะ
เรามีกองเชียร์ เชียร์ตั้งแต่บนสะพานนะเนี่ย
ไม่กลับไปนอนนะ
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนดีดดีด ตอนนี้เก้าโลจะสิบโลแล้วฮะ
กูต้องกลับไปนอน
ไปเติมเจลแล้วก็ตอนนี้ อีกทีสักกี่โลเติมเจล
อีกโลเดียว
<laughs> เติมทุกโล
เติมทุกโล
กรุงเทพเงียบมากเลยตอนนี้ถนนโล่งเลย
ไป
<laughs> นู่นเขากักอยู่แล้วด้วย
วางวางนี้ได้ไหม ป่ะป่ะ
เส้นทางใหม่ก็จะวิ่งผ่าน
เรื่อง
สะพานหัวช้าง เดินแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ขึ้นเนินน่ะ
เดินได้เดินได้
เก็บแรงไว้ก่อน
บรรยากาศดีอากาศดี
หนาวเลยแหละ
สิบเอ็ดกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับก็มาถึงอนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิฮะ เป็นจุดให้น้ำด้วย เติมน้ำไหม
อิ่ม
อิ่ม
ห้องน้ำห้องน้ำก็มี
พักเหนื่อย งั้น
อิ่ม
ชมอนุสาวรีย์ชัยก่อนก็ได้
ไม่กินน้ำปะล่ะ
<laughs> ทำไม กินน่าจะจุก
เราวิ่งต่อเนื่องเลยนะเราอ่ะ
ครับ
สิบสองโล
สองโล ป้ายไนกี้เต็มกรุงเทพเลยตอนนี้
เออ ช่วงสีแดงก็ไนกี้มันหมดเลย
นี่ ฮะใช่
ไฟเบรกรถ
<laughs> นี่เป็นบรรยากาศบนสะพาน <laughs> ซึ่ง ทุกคนก็จะเดินนะฮะ เก็บแรงเอาไว้วิ่งไง
พี่สู้นะคะพี่สู้สู้ค่ะพี่สู้สู้
เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยค่ะกินข้าวอร่อยเหมือนเดิม
โอเค <laughs> เป็นบรรยากาศช่วงกิโลเมตรที่สิบห้านะครับ <laughs> เริ่มมีความตึง
ลองแต่
มีความตึงนิดๆเริ่มอัดเอาของที่พกมาใช้แล้ว
เริ่มอัดยาละ
ดีสิบห้าโล อีกห้าโลครึ่งทางแล้ว
ยังไม่ครึ่งเลย
<laughs>
<laughs> หมดแรงแล้วเนี่ย
นี่ อากาศดี โชคดีมาก เย็นเย็น อันนี้ก็เป็น บรรยากาศลานพระบรมรูปทรงม้าครับ ที่เรากลับตัวตรงนี้
แล้วข้างหลังเป็นไรปอ
เป็นพระที่นั่งอนันต์ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศถนนลาดดำเนินนะฮะ นี่ประดับไฟ กิโลเมตรที่ สิบหกและสิบเจ็ด ตอนนี้จะถึงจุดแยก แยกทางระหว่างยี่สิบเอ็ดโลกับสี่สิบสองโลนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่ฟูลมาราธอนแล้ว
ง่วงเลย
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 ง่วง หลับ
ถ้าที่นอนนี่คือหลับเลยเนี่ยตอนเนี้ย
หลับตาวิ่งก็ได้นะคุณแบบ
ง่วงกันแล้วค่ะ ก็เรื่องหาเดี๋ยวหา
ได้ครับ นี่เราก็จะผ่าน สนามมวยเวทีราชดำเนินนะฮะ
ที่สนามมวยเหรอไหนอ่ะ
นี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ ก็ยังเปิดอยู่นะมีมวยต่อยอยู่
อ้าวเหรอ
เนี่ยบัวบัวขาวบัวขาว
อืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะธันวาบัวขาว <laughs> บัวขาวต่อย มาดูได้
แวะพอดี
กล้วยกล้วยกล้วย แตงโม แตงโมหั่นกันสดๆตรงนี้
แตงโมคว่ำหมดละ อยู่นี่ดิกระปิกนึงแตงโม
นี่ไงชิ้นใหม่
เออเอาเลย
หั่นทรงใหม่ทรงแบบยาว
เออ
พี่โป้ <laughs>
เชิญเลยค่ะ
อืมลูกชุบ
ทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ แวะทานได้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ลูกชุบร้านไหนครับเนี่ย
อ่ะตอบไม่ได้ค่ะ เป็นคนเอามาแจกอย่างเดียวค่ะ
<laughs> จิ้มยักษ์นี่
ก็
ฮะ
กินอัน ดีมีของกินงั้นเกือบไม่รอด สีม่วงสีม่วง
อ่ะ
เอานี่เหรอ
เลือกจะอยู่นานๆ หรือจะอยู่แป๊บๆก็ได้ค่ะ
เสียบยากมากเลย
อ่า ฝึกสมาธินิดนึงค่ะ มันต้องใช้ทักษะข้อมือต้องดี อันนี้ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า
อืม มาไหนๆแล้ว มีกล้วยด้วย
อืมก็เดียว
ขอบคุณนะคะ
หิวหิวมันจะ
ตากกี่แดดครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เอานั้นเถอะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เจลลี่เจลหยิบทานได้เลยค่ะ
โอเค
รสน้ำผึ้งมะนาวกับรสองุ่นค่ะ หยิบได้เลย
น้ำผึ้งมะนาว
อืมของกินเยอะดิ
ไอติมด้วย
ขอกินก่อนนะ
หยิบได้เลยค่ะ ไอศครีมแมกโนเลียค่ะ
นะครับ เดี๋ยวอีกตั้งยี่สิบกว่าโล
หยิบได้เลยนะคะ ไอศครีมแมกโนเลียค่ะ
ของกินเต็มมือเลยคุณแบท
อืม
เรา
เก็บเก็บเจลไว้ก่อน
เราไปไก่
เจลอันเมื่อกี้เองอ่ะ
ไปไก่ยี่สิบเอ็ดนะ
<laughs> อืมก็อร่อย
อ๋อคนเร็วอะ
ยอด
ไอติม
นี่พวกขาแรงแน่เลย
กิน ขาแรง ขาเริ่มไม่แรงก็ดูท่าทาง กินคุ้มอันเนี้ย
หนาวเนาะ อืมของเยอะดิอ่ะที่เนี่ย
นะ อืม
หนาวต้องวิ่งอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศบนสะพานพระรามแปด
เราจะปีนขึ้นไปที่ถึงยอด
เราจะขึ้นไป ดูวิว
บนยอด
กิโลเมตรที่สิบเก้า อากาศหนาวๆที่กรุงเทพนี่หายาก
หนาวแหละ
เหมือนวิ่งอยู่เชียงใหม่
เหมือนเลยครับ
ครับตะคริวจะมา โอเค
โอ้ยลง
มันอยู่บนสะพานนี้กันไปยาวๆเข้ามาใกล้ๆแล้ว
โอเคอ่ะ
แสงสวยเปล่า โชว์โชว์ก้อยอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะถึงตรงที่เป็นสลิงแล้ว สวยไหม
เดี๋ยวเนี่ย พูดจะไม่ออก
หอบ
หอบอยู่ได้
ใช่
ดีดีไม่หนาวดี
แต่อากาศมันเย็นนี่อยู่ใต้ใต้สะพานพระรามแปดเลยครับตอนนี้คือถ่ายไปนี่ก็หาเรื่องอู้แหละไม่อะไร กินน้ำไหมจะจุกไหม
โอ้ไม่เอา
ก็ขอแล้วกันนี่มีจุดบริการห้องน้ำนะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ยังอยู่บนสะพานลอยฟ้านี่ครับ แล้วก็เป็นจุดบริการห้องน้ำแล้วก็จุดน้ำนะครับนี่บรรยากาศวันนี้ก็จะสะพานยาวๆทุกคนก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศสะพานลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับซึ่งไม่มีวิวอะไรเลยนอกจากสะพานนี่ครับ
ใช่ชีวิตจริงก็มาละ
เข้าห้องน้ำก็ปีนข้ามไปนี่ก็ตะคริวจะขึ้นเลย
ก็เป็นเคยทีกันไม่ได้ปิดหนึ่งไม่รู้จะปวดอะไรคุณโบ
เออ
มันมวยแบบปวดปวด
เนี่ยคุณแบทมีแต่สะพานอ่ะ
อะไรนะ
มีแต่วิวสะพานอ่ะ ยาวๆน่าเบื่อ
ไม่เป็นไรคุณโบวิ่งไป
แต่อากาศดีอากาศเย็น
อากาศดีหนาวเลย
ใช่อากาศดีอยู่เย็นเย็นจนจะเป็นตะคริวอ่ะอืมไปยี่สิบสามโล
เอานิดนึงดีกว่า เอาหน่อยไหม
ครึ่งทางเนี่ยครับตอนนี้
เอ็ดเอ็ดเก้า
ฟ้าเริ่มมีแสงพระอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้โอ้วิวข้างหลังแสงโคตรสวยคือแบบพระอาทิตย์ขึ้น
มันขึ้นเลย
หกโมงหกโมงเช้าวิ่งไปสามชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีนะระยะทางเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเจ็ดกิโลอยู่บนสะพานเหมือนเดิม
วิวสวยมาก
ไม่รู้จะอธิบายไงก็คือสะพานนี่แหละ
สะพาน ตื้นตันกับสะพานมาก
สะพานยาว
สะพานหลัก
ๆสะพานลันเปลี่ยนชื่อใหม่
ครับ
ไปไปหาจุดกลับตัวโอเคตอนนี้เป็นบรรยากาศบริเวณกิโลเมตรที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะมีของกินให้นักวิ่งโอเคไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง มีโดนัทด้วย กินเด็ก แล้วก็มีไอติมนะฮะแล้วก็เรือ ตอนนี้ GoPro แบตหมดแล้วนะครับ ต้องเอามือถือมาถ่ายแทน แล้วก็วิวตรงนี้สวยงามมาก
คิวแล้ว
มันชิลสามสิบโล กับวิวพระอาทิตย์บนสะพาน เอ่ออะไรนะ บรมบรมราชชนนีนะฮะ
ลมอะไรไตโลกนาถป่ะ
ไม่ใช่ บรมราชชนนี โอเค พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะต้องร้อนเลยทีนี้
ก็จะบ่นร้อนละ
นี่เป็นสะพาน พระรามแปดตอนแดดร้อนๆนะฮะ ร้อนมาก นี่ก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยา เกาะที่เราวิ่งเกาะ เพสเตอร์หกชั่วโมงครับ น่าจะเกาะไปจนจบนะ <laughs> ตอนนี้สามสิบเก้ากิโลแล้วนะครับ อีก เอ่อสี่สิบสองโลสองโลอีกสองโล จบแล้ว แต่ว่าเขาแถมมาอีกห้าร้อยเมตรนะฮะ ไปเดี๋ยวไปดูตอนเข้าเส้นชัยกัน อันนี้คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ โอเคกับ ระยะทางที่สามสิบเก้ากิโลเกือบจะสิบ สี่สิบโลแล้ว
สุดยอดครับ
ห้าร้อยเมตรสุดท้ายครับ จะเข้าเส้นชัยแล้ว ใช้เวลาไป ห้าชั่วโมงสี่สิบแปดนาที
แปดละ
<laughs> ทำลายสถิติเดิม
ร้านโ
หนักกว่าเดิม
นิวอะไรนะพีบีเหรอ
พี บี โอน พี บี โอเค เก็บแรงไว้นิดนึง
แก้วได้ไหมครับ แบบแยกน้ำแข็ง
โอเค จบแล้วครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับดูจากเวลาฮะ
กับ เอ ที เอ็มบีเคเคมาราธอน
เป็นเวลาแปดนาฬิกาสิบหกนาทีครับ
สองพัน ยี่สิบสี่นะครับ
ซึ่งหมายความว่า ในระยะมาราธอนนะครับ
ครับ
เหลือเวลาอีกห้าสิบเก้านาทีครับจาก
ครับผมไซส์ L
โอ้โห แล้วเห็น
จบจนได้
ขอบคุณครับ